Big thing here is where the Thunder catch this. Shai gets it, spins away, baseline shot. Shai puts it in and walks it off in O K C.
สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกับช่องของ More Golf Basketball อีกครั้งนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ประมาณ สอง อาทิตย์นะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับมอกอล์ฟก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับบาสเกตบอลมาให้พวกเราได้รับชมแล้วก็ฝึกปฏิบัติกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะสอนอะไรแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของ More Golf Basketball ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นสู่ยอด sub ที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะก็ขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของช่องของ More Golf Basketball นะฮะส่วนวันนี้จะสอนเรื่องอะไร วันนี้มอกอล์ฟจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการ jump shot คุณจะ jump shot ยังไงให้มีประสิทธิภาพในการเล่นที่ดี มีประสิทธิภาพในการชูตที่ดีนะครับ เดี๋ยววันนี้มอกอล์ฟจะมาสอนเทคนิคในการ jump shot ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ไปรับชมกันครับ ไป เรามาเริ่มกันนะครับ วิธีการฝึกการ jump shot ที่มีประสิทธิภาพนะครับ การ jump shot ที่มีประสิทธิภาพมันมีความแตกต่างกันนะครับ รู้สึกว่าการที่เราจะชูตลงหรือไม่ลงเนี่ยมันมีเทคนิคนะฮะดังนั้นวันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคสำคัญในการที่จะ jump shoot กันนะฮะวันนี้เทคนิคที่มอกอล์ฟจะสอนเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยเคยสอนไปแล้วตั้งแต่คลิปที่ผ่านมานะครับ ในการสอนทักษะในการชูตจะชูตยังไงให้รู้สึกว่าแม่นยำเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูได้นะฮะแต่วันนี้นะครับการ jump shoot การ jump shoot เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นการ jump shoot ก็คือการกระโดดชูตแต่ที่จริงแล้วไม่จำเป็นนะครับที่ต้องกระโดดชูตนะครับแต่ถ้าเรามีความสัมพันธ์กันตั้งแต่ด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนเนี่ยก็จะสามารถ jump shoot ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับการมีประสิทธิภาพในการ jump shoot เนี่ยก็คือ field goal ที่ดีนั่นเอง สมมุติว่าคุณชูตสิบลูก คุณลงกี่ลูก ถ้าคุณชูตสิบลูก คุณลงสิบลูก แสดงว่าคุณมี field goal ที่ดีมากๆนะครับแต่ถ้าคุณชูตสิบลูกแล้วลงแค่หนึ่งลูก หรือไม่ลงเลย แสดงว่าคุณใช้ field goal ไม่ดีนะครับหรือคุณใช้โอกาสเปลืองนั่นเอง ดังนั้นวิธีในการฝึกนะครับ วันนี้จะสอนง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับความรู้สึกในการที่จะชูตแบบธรรมชาตินะครับ เมื่อไหร่คุณมี motion แบบธรรมชาติแล้วเนี่ยนะมีความรู้สึกแบบธรรมชาติในการชูตมันก็จะออกมาแบบมีประสิทธิภาพ ดังนั้นคุณจะทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพก็ต้องฝึก ฝึกยังไงครับ ก็คืออย่างแรกเลยนะครับฝึกเน้นจากใกล้ๆก่อนนะครับมอกอฟจะบอกว่าเวลาฝึกชูตเนี่ยไม่ต้องไปอยู่ไกลๆ คนที่ชอบฝึกชูตแล้วเน้นจากไกลๆเลยเนี่ยท่าชูตจะเปลี่ยน พอท่าชูตผิดทุกอย่างก็จบนะครับ ดังนั้นต้องท่าชูตถูกต้องก่อน แรงถูกต้อง ส่งแรงถูกต้อง ท่าชูตถูกต้อง เดี๋ยว การ jump shot ก็จะมีประสิทธิภาพตามมาเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับท่าทางการยืนนะถนัดมือขวาเท้าขวานำถนัดมือซ้ายเท้าซ้ายนำนะครับส่วนมอกอฟเนี่ยถนัด มือขวาก็เท้าขวานำเล็กน้อยพอนะครับดังนั้นเท้าขวานำเล็กน้อยการที่เราจะทำถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยตอนนี้มอกอฟไม่มีใครเลยก็อยู่คนเดียวดังนั้นเวลาอยู่คนเดียวเราก็ spin บอลได้ spin บอลแล้วจับ ครับเน้น spin บอล จับ เน้น spin บอล จับแบบนี้แน่นอนการชูตเราจะฝึกจากการชูต หนึ่งมือก่อนนะครับ spin บอลตั้ง spin บอล spin บอล ย่อ ยืด
สปินบอลย่อยืดสปินบอลย่อยืดแบบนี้ก่อนนะครับสปินบอลเองย่อยืดนะครับสปินบอลย่อยืดตั้งมือเดียวก่อนนะครับ ย่อยืดแบบนี้
ต่อมาเราก็ยิงจากใกล้ๆนะครับ spin บอลก็หาห่วงนะครับ เดี๋ยวจะยืน ประมาณแนวนี้ นะครับประมาณอยู่ตรงเส้นไข่ปลา spin ย่อตั้งชูต ครับ spin นะ ทำแบบนี้นะครับประมาณสิบลูก
สปินย่อชูด สปินย่อชูดนะครับ
มีความเสถียร นะครับไม่ใช่ลูกนี้เราปล่อยดีพอลูกต่อไปเราปล่อยแรงลูกต่อไปเราปล่อยเบา นะครับ Jump shot เรียบร้อย อีกหนึ่งลูกนะครับ
อีกหนึ่งลูกลูกสุดท้าย ลง
ลูกท้าย เรียบร้อย อย่างที่มอกอฟบอกนะครับ การฝึก jump shot ก็เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับนักกีฬานะครับ ถ้าใครยังกระโดดไม่ได้ ก็ยังไม่ต้องกระโดด มีการย่อปล่อยบอล ย่อปล่อยบอล แต่ถ้าใครกระโดดได้คุณก็หัดจัมป์ ปล่อยบอลจัมป์ปล่อยบอล นั่นคือคุณต้องมีแกนกลางลำตัวที่ดี มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องที่ดี คุณถึงจะสามารถค้างตัวได้ และปล่อยบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ขอให้ไปฝึกกันเยอะๆนะครับนะหมอกอฟอยากให้เด็กไทยหรือทุกคนที่ชอบบาสเกตบอลเนี่ยมีการชูตมีการ jump shot ที่ดีนะครับไว้ไปเล่นกับเพื่อนๆ ให้สนุกสนานหรือใครอยากจะต่อยอดในการแข่งขันต่อไปในอนาคตให้กับตัวเองก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้นะครับ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมอกอฟบาสเกตบอลเยอะๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีอะไร ก็เดี๋ยวติดตามด้วยครับ แล้วต่อไปช่องของมอกอฟเนี่ยครับอาจจะมีการไลฟ์สดมากยิ่งขึ้นนะฮะก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย